สวัสดีฟ้าใส วันนี้วันครบรอบวันคล้ายวันเกิด หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย หากหลวงปู่ท่านมีชีวิตอยู่นะ วันนี้ 10 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญก็จะมีอายุ 139 ปีนะ วันนี้เป็นวันที่มีความหมายและมีความสำคัญอย่างยิ่งนะ ลุงหมอก็มาสร้างบุญสร้างบารมีนะ ก็ออกจากประจวบมา 2 ทุ่มมาถึงวัดกายตี 3แวะนอนปั๊มหน่อยนึงประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ ชีวิตโลกของมนุษย์ภพมนุษย์นะมาใส่เป็นเสมือนตลาดค้าบุญค้าบาปนะ เป็นที่อยู่อาศัยชั่วคราว ที่อยู่ที่ทำให้เราได้ประกอบเหตุนะเหมือนหว่านพืชลงในนาข้าว ประกอบเหตุเหมือนปลูกผักปลูกพืชผล คือการประกอบเหตุ คือการทำทาน รักษาศีล แล้วก็เจริญภาวนานะ หากเราหมั่นทำทาน รักษาศีลเจริญภาวนาอยู่เป็นนิจนะ และทำบุญถูกเนื้อนาบุญ ถูกพระรัตนตรัย ถูกพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะ จะทำให้เราเกิดในปฏิรูปประเทศนะ ประเทศที่มีพระพุทธศาสนาบังเกิดขึ้น มีคำสอนของพระพุทธเจ้า สอนให้เราละชั่วทำดี ทำจิตให้ผ่องใสนะ แล้วก็ข้าวปลาอาหารการกินต่างๆก็สมบูรณ์นะ ฝนตกต้องตามฤดูกาล ไม่อดไม่อยากนะ ไม่เล้นแค้นเหมือนทะเลทราย บางที่ก็ฝนมากเกินไปพายุจนน่ากลัว บางที่ก็แห้งแล้ง บางที่ก็อดอยาก เพราะว่าอยู่ที่การประกอบเหตุนะ ทำบุญนอกบุญญาเขตมานะ ไม่ได้เกิดในพระพุทธศาสนาและไม่ได้บุญในพระพุทธศาสนานะ โอเคนะ หมอมาถึงวัดกายแล้ว เดี๋ยวช่วงเย็นก็จะได้ร่วมบุญ ช่วงเช้า ช่วงบ่าย ช่วงเย็นก็จะได้ร่วมบุญ กับกิจกรรมของวัดในวันครบรอบ 139 ปีของหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ